สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีสวนทุเรียนพันหมอนทองล้วนๆอายุ 7 ปี พร้อมเก็บผลผลิตขายต่อได้เลยนะครับ มีทุเรียนทั้งหมดประมาณ 380 ต้น ต้นสวยสมบูรณ์ต้นใหญ่ให้ลูกดกงามทุกต้นเลยนะครับ เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟเดินไว้ครบวงจรทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ การบริหารจัดการสวนได้ดีมากๆเลยนะครับ การปลูกทุเรียนระยะห่างกำลังดีกำลังเหมาะ โล่งเตียนเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านสวยงามมากเลยนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรรดต้นทุเรียนนะครับ ก็ใช้น้ำในอ่างน้ำวังตะโนด คืออ่างน้ำอ่างนี้ เป็นอ่างน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ น้ำดีน้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาด และน้ำก็ไม่เคยท่วมด้วยนะครับ ท่านไม่ต้องกังวลใจเรื่องน้ำว่าจะไม่พอใช้ท่านสบายใจได้เลยนะครับ ส่วนทางเจ้าของสวนท่านก็ได้ต่อท่อน้ำจากอ่างน้ำอ่างนี้เข้าไปหาสวนทุเรียนของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ และท่านก็ใช้น้ำตรงนี้มาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็มีบ้านพักคนงานอีกหนึ่งหลัง เป็นบ้านปูนชั้นเดียว มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำมีเพลิงหน้าบ้านขนาดใหญ่นะครับ เป็นบ้านใหม่ๆเพิ่งสร้างเสร็จ น้ำไฟพร้อม เป็นบ้านพร้อมอยู่หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับสวนทุเรียนแปลงนี้ ปลูกบนเนื้อที่ 19 ไร่ 1 งาน เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ พิกัดอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ราคาขายยกแปลง 23 ล้านบาทโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ส่วนราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรอง กับท่านเจ้าของสวนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ ลงจากถนนคอนกรีต ต่อด้วยถนนหินลูกรังเข้ามาหาสวนทุเรียนของเราก็ประมาณ 100 เมตร และก็ยังอยู่ไม่ไกลจากถนนสุขุมวิทด้วยนะครับ ประมาณ 4 กิโล ท่านผู้ชมท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ